สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็เทคนิคต่างๆในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาสร้างแบบเสื้อกั๊กเด็กง่ายๆกันค่ะ เด็กอายุ 6-7 ขวบ มีวิธีการสร้างแบบและมีการเย็บที่ง่ายมาก มาดูวิธีการทำกันค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเสื้อกั๊กเด็กอายุ 6-7 ขวบนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ สร้างแพทเทิร์นก่อน แต่ถ้าใครถนัดก็วาดจากผ้าได้เลยค่ะ จากด้านบนให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ฝั่งเข้าหาตัว ให้วัดเข้าไปนะคะ1ไม้บรรทัด แล้วก็วัดเป็นความยาวเสื้อ 30 เซนติเมตร ความกว้างของตัวเสื้อชิ้นหน้า 18 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จากกึ่งกลางหน้าให้วัดออกมา 1.5 เซนติเมตร จะเป็นสาบกระดุมค่ะ ตีเส้นเชื่อมกัน จุดนี้จะเป็นจุดรักแร้ให้วัดลง 16.5 แล้วก็ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนมาที่กึ่งกลางหน้าเส้นในนะคะ ให้วัดเป็นคอกว้าง 6 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นอก เส้นนี้ให้แบ่งครึ่ง วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร ในส่วนนี้ก็โค้งนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ก็โค้งนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ลากเส้นมาที่เส้นสาบค่ะ ในส่วนของตะเข็บไหล่ ให้วัดออกไปนะคะ 4.25 แล้วก็วัดลง 1 เซนติเมตร ตีเส้นออกไป 4.25 เป็นเส้นตะเข็บไหล่ จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง วัดเข้า 0.7 นะคะ ไม่ถึง 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าผ่านจุดที่กำหนดไว้ เส้นด้านในให้วัดออกไป 3.75 แล้วก็วัดลง 3.5 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสาบ แล้วก็ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างตัว เส้นข้างตัวให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นส่วนนี้ให้สวยงามค่ะ ในส่วนของกระเป๋า ปากกระเป๋ากว้าง 6 เซนติเมตร ในส่วนนี้จะทำกระเป๋าเจาะหรือว่ากระเป๋าแปะก็ได้ค่ะ ชิ้นหน้าก็ทำสาบออกมานะคะ 3 เซนติเมตร สาบคอหน้า แล้วก็สาบวงแขน เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางผ้า2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบนะคะ แต่ปลายเสื้อก็วัดลงมา เพื่อที่จะทำสาบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าง่ายๆก็ทำเป็นซับในนะคะ แล้วก็กลับด้านจะง่ายกว่าค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ความยาวของชิ้นหลังก็เท่ากับชิ้นหน้า คือ 30 เซนติเมตร หรือว่าใครต้องการให้ยาวกว่านี้นิดหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะ 31 หรือว่า 32 ความกว้างเสื้อชิ้นหลัง จะทำให้เล็กกว่าชิ้นหน้ากำหนดที่ 17 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะในส่วนของรักแร้ก็วัดลงนะคะ เท่ากับชิ้นหน้า คือ 16.5 ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนเชื่อมกันค่ะ คอลึก 1.7 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 6 เซนติเมตร โค้งคอหลัง ตะเข็บไหล่ เท่ากับชิ้นหน้าคือ 4.25 แล้วก็วัดลง 1 เซนติเมตร ตีเส้นตะเข็บไหล่ 4.25 แล้วก็ตีเส้นจากเส้นตะเข็บไหล่ขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง ให้วัดเข้า 0.2 นะคะ ไม่ถึงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลัง จะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ ชายเสื้อเก็บขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ ข้างตัว ก็ให้แบ่งครึ่ง วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ชิ้นหลัง วางเป็นสันทบค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็ทำสาบ ถ้าชิ้นหน้าทำสาบก็ชิ้นหลังก็ทำสาบนะคะ ทั้งสาบคอหน้าและก็คอหลัง ในส่วนนี้ก็พับขึ้นไปนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ